มันหมายถึง การเริ่มต้นใหม่ที่ดี อย่าไปกลัวอย่ากลัวการเริ่มต้น นะคะ โดนมาทั้งหมดโดนทุกดอกต่อภาษีงานไม่ก้าวหน้า ตรงมากเรื่องการเปลี่ยนงาน นะอยากมีเรื่องดีๆบ้างสักครู่นะ ขอทายธนูและคนขึ้น 2,000 จะมาจากการแชร์ จะมาจากที่ทุกท่านช่วยอาจารย์แชร์ทายธนูขอคนขึ้น 2,000 สามีนอกใจ ป่วยอยู่ ติดตามแล้วได้ค่ะ อยากโชคดีติดตามผู้จัดไว้ป่วยเส้นเลือดสมองได้ ตัวเอง เปลี่ยนงานได้ไหมยังไม่ใช่จังหวะของการเปลี่ยนงานนะ แต่หลายๆคนไม่อยากอยู่หลายๆคนออกมาเรียบร้อยแล้ว บางคนลาป่วย <laughs> บางคนลาออกบางคนเปลี่ยนบางคนย้าย นะคะแชร์เลยค่ะที่รัก ขอทายธนูแล้วคนอยู่ 2,000 นะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของเงินสัปดาห์นี้รายจ่ายเรื่องรถรายจ่ายเรื่องสุขภาพรายจ่ายเขาเรียกว่าจำเป็นต้องจ่ายหรือรู้อยู่แล้วว่าต้องจ่าย เรื่องที่ดีคือเรื่องบ้านหรือเรื่องที่อยู่อาศัย